สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update นะคะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันอยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่การสร้างสรรค์อาหารไทยค่ะที่เป็นผลงานของนักศึกษาของราชมงคลพระนครของเรานะคะเพื่อเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเรานั่นเองค่ะ โดยราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดงานชมและสัมผัสการทำอาหารภายใต้แนวคิด Immersive Fine Dining ค่ะโดยน้องปารเมศสายสุทธินะคะนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะซึ่งน้องก็เป็นแชมป์นะคะรางวัล The Winner ในรายการ Real California Milk Pizza Challenge ค่ะซึ่งก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันทำอาหารระดับนานาชาติ Thai Ultimate Chef Challenge 2023 ในงานไทเฟกที่ผ่านมาด้วยและน้องเชฟของเราอีกท่านหนึ่งนะคะน้องพานุพงษ์ยายองค่ะนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์เช่นเดียวกันเป็นเจ้าของรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ 13 สาขาการประกอบอาหารที่สิงคโปร์เอ็กโปสาธารณรัฐสิงคโปร์นั่นเองซึ่งภายในงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนานะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยที่ห้องประชุมโชติเวชคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ ด้านของดร.ณวรพล รัศริวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครก็ได้กล่าวในส่วนหนึ่งของงานนะคะว่าทางมหาวิทยาลัยของเราค่ะก็เป็นสถาบันการศึกษาที่เรียกได้ว่ามีประวัติความเป็นมาที่อย่างยาวนานมากๆเลยแล้วก็มีชื่อเสียงในการเรียนการสอนในการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่ภาคอุตสาหกรรมนอกจากนี้แล้วนะคะในด้านของคหกรรมศาสตร์เองที่นี่นะคะก็ยังได้รับการยอมรับจากสังคมทั้งจากภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยทั้งในด้านของฝีมือการประดิษฐ์ประดอยแล้วก็รสชาติของอาหารไทยที่โดดเด่นมากๆจนได้รับการขนานนามนะคะว่าเป็นครัวโชติเวชนั่นเอง ซึ่งจากต้นทุนของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ก็ไปสอดรับกับนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ขยายมาสู่ในด้านของซอฟต์พาวเวอร์เนื่องจากไทยของเราค่ะ มีทุนทางวัฒนธรรมที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นชาวต่างชาติ ให้การยอมรับด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย มวยไทย ประเพณีไทยเองนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราทั้งนั้นเลยดังนั้นค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันนโยบายของมหาวิทยาลัย ก็เลยมีเป้าหมายนะคะ ในการที่เรานั้นจะมีการส่งเสริมอาหารไทย ซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นรายวิชาต่างๆ ในด้านของคหกรรมศาสตร์ที่เราเปิดการเรียนการสอนด้วย เพื่อให้นักศึกษาของเรานะคะ ได้สามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ค่ะ แล้วก็สนับสนุนให้นักศึกษานั้นมีโอกาสในการแสดงความสามารถในเวทีการแข่งขัน เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่น้องเชฟทั้งสองท่านนี้นะคะ ที่ไปคว้ารางวัลมาเป็นรางวัลใหญ่ๆระดับประเทศนะคะ แต่ว่าความจริงแล้ว นักศึกษาของราชมงคลพระนครของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะต่างๆ คณะไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีจุดเด่นนะคะ ของแต่ละคณะอยู่แล้ว แต่ว่าด้านของอาหารของเรานั้นก็เป็นหนึ่งไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้รับความชื่นชมนะคะ จากผู้ที่เข้ามาร่วมงาน Immersive Fine Dining ของเราในครั้งนี้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านของน้องพานุพงษ์ยายอง หรือว่าน้องตาเชนนะคะ ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเมนูที่น้องจัดเตรียมมาเสิร์ฟในครั้งนี้นะคะ เป็นเมนูเดียวที่ใช้ในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ 13 เลย โดยรังสรรค์เมนูแล้วก็รสชาติใหม่ๆในแต่ละเมนูค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแครอทครีมซุป potato custard ค่ะ ซึ่งความโดดเด่นของอาหารนะคะ ก็จะมีความละมุนของซุปคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็มันฝรั่งมาผสมผสานกันนะคะ เนื้อเนี่ยก็จะเนียนนุ่มเข้ากันได้อย่างลงตัวทีเดียวค่ะ ปรุงรสด้วยกระบวนการพิเศษนะคะ ด้วยการแช่เกลือแล้วก็พริกไทย จึงทำให้รสชาติของมันฝรั่งนั้นพิเศษขึ้นมาแตกต่างจากทั่วไปนั่นเองโดยก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเมนูเหล่านี้นะคะ น้องเองก็ต้องมีการปรับปรุงหลักสูตร แล้วก็ผ่านการประเมินนะคะ จากคณะอนุกรรมการในการแข่งขัน World Skill Thailand ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการฝึกซ้อมระดับประเทศ ส่วนเมนูที่เป็น main course นะคะ Chicken Roulade นั้น ทุกคนก็จะได้รับประทานนะคะ จะได้สัมผัสถึงกลิ่นหอมของสมุนไพรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเมนู main course ที่ค่อนข้างจะอิ่มเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Black Forest Chocolate Mousse ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานนะคะ ที่ทำให้การแข่งขันที่น้องไปร่วมในครั้งนั้นเนี่ย พลิกกลับมาจนได้รับเหรียญรางวัล ซึ่งน้องตาเชนเองก็เล่าให้ฟังนะคะว่ารู้สึกภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ นอกจากจะเป็นการเผยแพร่รสชาติอาหารจากฝีมือคนไทยแล้วนะคะ ก็ยังช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วย โดยใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองค่ะ มาแข่งขันในเวทีระดับชาติ แล้วก็ยังจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำงานในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ ส่วนน้องเชฟอีกท่านหนึ่งนะคะ เชฟน้อยค่ะ หรือว่าน้องปารเมศสายสุทธินะคะ ก็น้องได้เล่าให้ฟังค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีความชื่นชอบในการทำอาหารมาตั้งแต่แบบตัวเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ พอโตขึ้นมาค่ะ ก็เลยนำความชอบนะคะ มาประกอบธุรกิจเพื่อเป็นการหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ โดยเป็นการทำขนมเค้กต่างๆเพื่อขายนะคะ รวมถึงได้ปรับปรุงสูตรแล้วก็พัฒนาขนมอยู่หลายต่อหลายครั้งเลย จนพบความชื่นชอบที่อยากจะศึกษาต่อเพื่อพัฒนาทักษะที่มีอยู่ ก็เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องก็เลือกที่จะเรียนสายอาชีพ แล้วก็เลือกที่จะเข้ามาเรียนต่อคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครของเรา เนื่องจากที่นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับของการเรียนโรงเรียนการเรือนนะคะที่สอนด้านของคหกรรมศาสตร์ หรืออาหารไทยโบราณต้นตำรับค่ะ แล้วก็เป็นอันดับแรกของประเทศไทยด้วย ในระหว่างที่เรียนนะคะ น้องน้อยเองก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันทำอาหารหลายรายการเลย ได้รับคำแนะนำจากท่านอาจารย์ในด้านต่างๆค่ะ เพื่อที่จะมาพัฒนาปรับปรุง โดยรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ก็คือรายการแข่งขันทำพิซซ่า จากรายการ Real California Milk Pizza Challenge นะคะ ในงาน Thailand Ultimate Chef Challenge 2022 เป็นเมนูพิซซ่าโดยใช้ชีสค่ะ และเชฟน้อยเองนะคะ ก็สามารถทำคะแนนได้สูงสุดจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดกว่า 200 คนทีเดียวค่ะ น้องก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ไปแข่งขันในงาน Pizza Expo 2024 ในปีหน้านะคะ หรือว่ารายการ International Pizza Challenge ที่ลาสเวกัสที่สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเชฟน้อยเองนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะไปแข่งขันในช่วงของกลางเดือนมีนาคมปีหน้า ดังนั้นแล้วเมนู Smoke Dark Red Curry Pizza หรือว่าพิซซ่าหน้าแกงเผ็ดเป็ดย่างของน้องเนี่ยก็ถูกคิดค้นขึ้นมานะคะ ด้วยความพิถีพิถันในทุกๆกระบวนการเลย แล้วก็ใช้แรงบันดาลใจนะคะ จากเมนูอาหารไทย อย่างแกงเผ็ดเป็ดย่างที่เราคุ้นเคยนำมาปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ การนำเสนอรูปแบบใหม่ของพิซซ่า โดยใช้แป้งสูตรพิเศษที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ ก็จะมีความเหนียวนุ่มนะคะ เมื่อสัมผัสเข้ากับเครื่องแกง รสชาติก็จะมีความกลมกล่อมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างชัดเจนเลย จากพริกแกงเผ็ดนะคะ ที่มีความหอมความนุ่ม แล้วก็จากอกเป็ดรมควันค่ะ สอดแทรกด้วยความเปรี้ยวจากผลไม้นะคะ ก็คือสับปะรดที่ใส่ลงไปในซอสค่ะ แล้วก็จะมีทั้งองุ่น สับปะรด มะเขือเทศราชินี เสริมความหอมให้ลงตัวด้วยใบโหระพา ซึ่งเมนูนี้เองนะคะ ก็เป็นไอเดียที่จะนำไปต่อยอดในการแข่งขันทำพิซซ่าชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกากันต่อไปค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวแล้วที่จะไปแข่งขันในช่วงกลางเดือนมีนาคม 2567 ซึ่งเมนูที่น้องทำออกมานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับอาหารไทยของเรานะคะที่จะไปแข่งขันกับต่างประเทศรสชาติที่ทำออกมาก็ค่อนข้างจะลงตัวทีเดียวค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องในการแข่งขันครั้งต่อไปด้วยนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ